ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศลาวได้สร้างความฮือฮาให้กับภูมิภาค ASEAN เมื่อมีการเปิดเผยเทคโนโลยีทางทหารลับที่ถูกพัฒนามาอย่างเงียบๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาการเปิดตัวครั้งนี้เกิดขึ้นในงานนิทรรศการความมั่นคงแห่งเอเชีย ซึ่งลาวได้แสดงศักยภาพด้านนวัตกรรม และวิทยาการทางทหารที่ก้าวหน้าเกินคาด โดยเฉพาะระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถควบคุมได้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และเทคโนโลยีโดรนตรวจการความเร็วสูงที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรชาวลาวรุ่นใหม่ ความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงสร้างความประหลาดใจแก่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของ ลาวจากประเทศเล็กที่เคยพึ่งพาการนำเข้าอาวุธกลายมาเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงได้ด้วยตนเองรายงานจากสื่อระบุว่ารัฐบาลลาวได้ร่วมมือกับนักวิจัยจากหลายประเทศเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่เน้นความยั่งยืนและความปลอดภัยของประชาชนมากกว่าการรุกล้ำหรือแข่งขันทางทหารการแสดงเทคโนโลยีดังกล่าวยังรวมถึงระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงและยานพาหนะทหารพลังงานไฟฟ้าที่สามารถวิ่งในภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้หลายประเทศใน ASEAN เริ่มหันมามองลาว ในมุมใหม่ว่า อาจกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันประเทศ องค์ภูมิภาคในอนาคตนักวิเคราะห์บางรายมองว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นสัญญาณของการยกระดับศักยภาพด้านความมั่นคงของ ASEAN โดยรวมขณะที่บางฝ่ายเตือนว่าความก้าวหน้าดังกล่าวอาจก่อให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ ในภูมิภาคอย่างไรก็ตามรัฐบาลลาวยืนยันว่าจุดประสงค์หลักคือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความร่วมมือในระดับภูมิภาคมากกว่าการสร้างความตึงเครียดหรืออิทธิพลเหนือประเทศอื่นการเปิดตัวเทคโนโลยีทหารลับของลาวครั้งนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญที่เขย่าภูมิทัศน์ด้านความมั่นคงของ ASEAN ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง